หลังจาก ซ่อมแล้วนะครับ Delphi นะครับ ของพี่โอแก ตอนมานี่คือเสียบกับ รถนี่ ไฟ ABS รูปเฟือง โชว์ กับพริบอย่างกับงานวัด ตอนนี้ เชื่อมแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถดู คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เวลาสตาร์ทจะต้องเหยียบคลัตช์ นะครับ แล้วก็สตาร์ท เนี่ยครับ ยังเชื่อมอยู่ กล่องยังเชื่อมอยู่ ไม่มีไฟโชว์แล้วนะครับ มาดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดูค่าสดนะครับData นะครับ ไม่มี freeze frame อะไรนะครับ ไปดู ค่าสดมี PID อะไรบ้างมาดูกันนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับ Map Vehicle Speed Engine Speed MAF Sensor นะครับ แล้วก็ Calculate Load Value นะครับ โอเค ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ 896 นะครับ ดู ผมเร่งเครื่อง ขึ้นตามรอบครับ เป็นนั้นว่า ใช้ได้นะครับ นี้ เสียบกับรถธรรมดานะครับ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลแล้วเดี๋ยวจะไปลองเสียบกับ รถบรรทุกดูนะครับ โอเค ใช้ได้ เป็นไปตามที่คาดนะครับ โอเคครับ